อดนี้จะมาจากตับ ภาษาจีนจะตำราจีนจะพูดอยู่แค่สองระบบ ถ้าเกิดว่าตาเราพัง ตาเราแห้ง ตาเราเหลือง ตาเราแดง ตาเราบวม ปวดแพ้แสงอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วอะไรพัง อวัยวะอวัยวะอะไรมีปัญหาจนมากระทบดวงตา ตำราจะพูดถึงตับและไต ตับเปิดทวารที่ดวงตา พลังงานของตับเนี่ยจะขึ้นมาหล่อเลี้ยงดวงตา เปิดทวารที่ดวงตาของเรา ส่วนไตเนี่ยคือเป็นตัวที่ช่วยทำให้เรามองเห็น เราจะชอบเปรียบเทียบเด็กเล็ก เด็กเล็กแรกเกิด เดือนแรก ตาจะยังมองไม่เห็น เพราะว่าเด็กแรกเกิดพลังงานของไตเป็นศูนย์นะกระดูกกระเดี่ยวเขายังอ่อน คอยังไม่แข็งอะไรแบบนี้ ตาจะยังมองไม่เห็น หูจะยังไม่ได้ยินในตอนแรก อันนี้คือทวารของไต ทวารของไตนะคะ กระดูกคือไตดูแล ที่ตอนแก่ ตาเราจะเริ่มฝ้าฟาง เพราะว่าพลังงานของไตมันตก พลังงานของไตเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลง ตอนที่มันขึ้นเนี่ย เราถึงมองเห็นเราถึงได้ยิน แล้วก็ตอนที่มันตกเนี่ย เราก็เลยเสื่อม ตาก็เสื่อม หูก็เสื่อม ทีนี้ในการหล่อเลี้ยงให้ดวงตาของเราเนี่ย ตอนที่พลังงานไตมันเปิดแล้ว เราให้เราดวงตาดีไปตลอดเนี่ย เราต้องพึ่งพาพลังงานของตับ เพราะว่าตับเปิดทวารที่ดวงตา ทีนี้ตับเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไร เราก็เลยมาดูว่าใครที่ตาไม่สวยเนี่ย มันจะเกี่ยวกับสองอย่าง ตับดูแลพลังชี่ทั้งหมดในร่างกายของเราเป็นตัวหมุนเวียน แล้วก็สลายพลังงานส่วนเกินออกไป มันก็จะไม่มากระทบส่วนบน ถ้าเกิดว่าพลังงานของตับไม่สามารถหมุนเวียนและสลายส่วนเกินออกไปได้เนี่ย หนึ่งคือเราจะมีแรงดันสูง ปวดหัว เป็นอัมพาตแบบจงเฟิง เป็นสโตรกได้ ไอ้กลุ่มเนี้ยหลายๆ หลายๆคนเนี่ยมาจากไฟตับเกิน เสมหะอุดตันตับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกี่ยวกับดวงตาก็คือพอมันเกินขึ้นมาเนี่ย เออร่างกายของเราไม่สามารถขับสารเหลืองได้ สารเหลืองนี้ก็คือมาจากตับถุงน้ำดี มันก็จะร้อนขึ้นมาก็เป็นพวกโรคดีซ่านนะ ตาเราก็จะเหลือง ใช้สายตาเยอะนอนดึกๆ ตาเราก็จะขุ่นหมองได้ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้สายตาเยอะ ไม่ได้นอนดึก ก็จะมาจาก ก็จะมาจากอันนึงก็คืออารมณ์ความเครียดของเรา ตอนกลางคืนเราอาจจะนอนดีอยู่ แต่ว่ากลางวันเราใช้สายตาเยอะมาก หรือเรามีความเครียดเยอะมาก อันนี้ก็ทำให้พลังงานของตับติดขัด ทำให้เลือดของตับติดขัด ก็มาเลี้ยงดวงตาของเราไม่ดี คนคนนั้นก็จะมีตาแห้ง ตาไม่ใส ตาไม่สวย ตามมาได้ อารมณ์ที่ไม่ดีมากๆ โดยเฉพาะในแนวความเครียดแล้วก็โมโหเนี่ย มันจะเป็น มันจะไปอุดตัน มันทำให้อุดตันได้ง่าย ดวงตาของเราก็จะไม่สบาย ความเครียดและก็ความโมโหมันจะกระทบพลังงานของตับโดยตรง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานอนดีมันไม่ได้เกี่ยวกับสารน้ำที่เรากินหรือไม่กินอันนี้คือแบบเหมือนสารน้ำเนี่ยคือกินมาเพื่อแบบเหมือนเป็นเลือดแต่เขามีคนบอกมีคอมเมนต์อีกอันหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยกินน้ำดีแล้วนะทำไมเลือดจางเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ไปผลิตเลือดน้ำมันไม่ได้เป็นอะไรกับเลือดเลยน้ำมันแค่แบบ ทำให้เลือดเรามันไม่ไม่เหนียวเฉยๆอ่ะไม่เหนียวแต่ถ้าเกิดว่าเรากินน้ำตาลเยอะๆแล้วกินน้ำตามเยอะๆเลือดเราก็ยังอาจจะเหนียวอยู่ได้เอาน้ำน้ำเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องกินแต่ว่า มันไม่ได้ไปสร้างมันไม่ได้มันไม่ได้ไปสร้างใหม่อ่ะ น้ำมูกไหลเช็ดน้ำมูกก่อน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากดวงตาใสเนี่ยเราต้องเลือดใสเราต้องเลือดสวยทีนี้เลือดสวยมันมีหลายองค์ประกอบถ้ามาจากตับเลยก็คือด้านอารมณ์กับด้านการนอนอ่าถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันนอนดีแล้วก็จะมีอารมณ์ความเครียดการใช้สายตาเพราะทุกครั้งที่เราใช้สายตาหรือทุกครั้งที่เราไม่ได้ขยับร่างกายอ่ะร่างกายเราจะมีความเครียดนะ ตับมันจะดูแลเส้นเอ็นอ่า ทุกทุกทุกอย่างมันเป็นมันประกอบรวมกัน ถ้าเลือดของเราอยากให้เลือดของเราดีเราต้องดูแลเส้นเอ็นดีดูแลความเครียดดีอ่ะเลือดมันก็จะไหลเวียนดี อันที่สองเลือดผลิตใหม่อ่ะผลิตเลือดใหม่ๆมาเลี้ยงเนี่ย คือม้ามกระเพาะก็คือการกินถ้าเราแบบกินสะอาดอ่ะกินดีกินดีก็คือไม่ใช่แค่กินน้ำดีอย่างเดียวเราต้องกินข้าวไข่ผักปลาเนื้อสัตว์น้ำเปล่า อ่ะกินอาหารหลากหลายหมุนเวียนดีนะคะถ้าเกี่ยวกับตับเลยถ้าเป็นในหมวดอาหารเราจะชอบพูดถึงผักใบเขียวสีเข้มผักใบเขียวสีเข้มนะเช่นป๊วยเล้งเป็นต้นนะคะแต่ว่ามีผักหลากหลายเลยจะกินแคลก็ได้นะแล้วแต่ เอ่อถ้าเป็นธัญพืชก็เป็นถั่วเขียวอ่ะเปลือกเปลือกของถั่วเขียวก็ได้ ถ้าเป็นชาแล้วเราสำหรับใครที่ใช้สายตาเยอะๆนะก็จะเป็นสองตัวแรกที่เราแนะนำไปอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสายตาอันนี้ใครตาแห้งๆจะแนะนำเกากี้ใครใช้สายตาเยอะจะแนะนำหมิงชาสองตัวนี้ชงร่วมกันได้ ทีนี้เราทานอาหารหลากหลายที่เน้นตับก็คือเน้นผักใบเขียวอันนี้เราก็จะได้การผลิตเลือดใหม่มาเลี้ยงดวงตาตาเราก็จะเย็นสบายขึ้นถ้าเราครบองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยตาเราจะเริ่มสวยขึ้นต่อมาเราก็มาบริหารกล้ามเนื้อดวงตา บริหารกล้ามเนื้อดวงตาทุกทิศทางข้างในเราก็จะมีกล้ามเนื้อมัดดวงตาของเราตาเราก็จะสบายขึ้นถ้าเราจำเป็นต้องใช้สายตาเยอะๆเราต้องมีเวลาหลับตาแล้วก็มองไกลฝึกมองไกลเพราะถ้าใครใช้สายตาหน้าจอนานๆอ่ะถึงแม้ว่าเรากินน้ำ เพราะหลายคนอ่ะเฮ้ยทำไมตาแห้งจังกินน้ำเท่าไหร่ก็ยังตาแห้งอยู่ น้ำไม่ช่วยอะไรเราต้องมาพักเลือด การพักเลือดได้เร็วที่สุดก็คือการหลับตาเพราะว่าตำราจะบอกว่าทุกครั้งที่เราใช้สายตาเยอะๆคือการใช้เลือดเพราะเราแค่หลับตาเท่ากับบำรุงเลือดนะคะแล้วเราก็มองไกลเอามองไกลเป็นการคลายมัดกล้ามเนื้อมัดเส้นเอ็นของเราเพราะมองใกล้เนี่ยมันจะแบบอึดอัดหนักแน่นพอเรามองไกลปุ๊บเอ้าตะกี้ตาแน่นๆปวดๆมองไกลปุ๊บหายเลยลองเอาเทคนิคนี้ไปทำแล้วตาเราจะสวยขึ้นอ่าแล้วตาเราจะสวย